โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ดังเช่นที่พ่อนั้นได้ตกแต่งประดับลูก ลูกนั้นก็จะต้องไปตกแต่งคนอื่นๆในหนทางเดียวกัน ให้ทำงานรับใช้ตลอดทั้งวัน อธิบายความรู้ให้กับใครก็ตามที่มาหาลูกไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลถึง คำถามของเมอรีในวันนี้ ทำไมหนึ่งหยิบมือในพันพันล้านเท่านั้นที่จะเข้าใจและซึมซับความรู้นี้ได้ คำตอบเพราะทุกสิ่งที่ถูกถ่ายทอดนั้นใหม่ เมื่อพวกเขาได้ยินลูกพูดว่าดวงญาณสูงสุดเป็นเหมือนกับจุด พวกเขาก็จะเริ่มสับสน เพราะพวกเขานั้นไม่ได้ยินสิ่งเหล่านี้ในคัมภีร์ การกราบไหว้บูชาที่พวกเขานั้นแสดง มานานดึงพวกเขาและนี่แหละทำไมพวกเขาไม่ได้เข้าใจอย่างรวดเร็ว บางคนนั้นปรากฏออกมาผู้ที่เป็นแมงเม่าเช่นนั้นที่พวกเขาพูดว่าบาบาฉันแน่นอนจะมาเป็นนายของโลกฉันได้พบบาบาเช่นนั้นแล้วและดังนั้นฉันจะสามารถจากท่านไปได้อย่างไร พวกเขานั้นมีความกระตือรือร้นที่จะอุทิศทุกสิ่งให้กับท่าน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงทำสายตาของการเป็นพี่น้องนั้นให้หนักแน่น ฝึกฝนฉันดวงวิญญาณนี้กำลังพูดอยู่กับพี่น้องของฉัน และเปลี่ยนแปลงสายตาอาชญากรต่างๆ จุดที่สองพ่อนั้นกำลังให้สมบัติความรู้กับลูกๆเพราะฉะนั้นให้นั่งอยู่ในการจดจำของท่าน แล้วเติมอาภรณ์สติปัญญาของลูกด้วยสมบัติเหล่านั้น ให้นั่งอยู่ในความเงียบแล้วก็สะสมรายได้อันไม่เสื่อมสลาย พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณพิเศษ ผู้ที่โชว์การมองเห็นความสุขบนใบหน้า ผ่านรอยยิ้มทางจิตวิญญาณ คุณสมบัติพิเศษของชีวิตบรามินก็คือความสุข ความสุขหมายถึงรอยยิ้มทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่การหัวเราะเสียงดัง แต่เป็นการยิ้ม ถ้าแม้นใครดูหมิ่นลูก ขออย่าได้ให้คลื่นแห่งความทุกข์ปรากฏให้เห็นบนใบหน้าของลูก แต่ให้คงอยู่อย่างมีหัวใจที่มีความสุขตลอดเวลา อย่าได้คิด คนนั้นพูดหนึ่งชั่วโมงและฉันเพียงแต่พูดบางสิ่งเพียงแค่วินาที ถ้าแม้ลูกพูดหรือคิดบางสิ่งเพียงแค่วินาทีแล้วก็มีไม่มีความสุขอยู่บนใบหน้าของลูกลูกนั้นล้มเหลวสอบตกและนั่นก็เป็นเหมือนการอดทนต่อบางสิ่งหนึ่งชั่วโมงแล้วต่อมาแก๊สก็ระเบิด ออกมาจากบอลลูน ดวงญาณพิเศษผู้ที่มีเป้าหมายในการที่จะมีชีวิตที่สูงส่งจะไม่มาเป็นเหมือนกับลูกโป่งแก๊สเช่นนั้น คติพจน์ในวันนี้ดวงวิญญาณโยคีมีร่างกายที่เยือกเย็นพวกเขานั้น จะอยู่อย่างเยือกเย็นและดูดูที่ผู้อื่นด้วยสายตาของความเยือกเย็นอัจฉะโอมชานติ